ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน
สวัสดีครับ เจดครับ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ ขณะนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็คือพระบรมรูปขององค์รัชกาลที่ ห้า นั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกที่ก็คือพระปิยมหาราชค่ะ
งั้นเราไปสักการะกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ พวกเราได้สักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกสบายใจไหมคะ
รู้สึกครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่นะครับคือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองครับ เรือหลวงแม่กลองถูกขึ้นระวางเมื่อปีพศสองสี่แปดศูนย์ครับ และยังเคยได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญต่างๆ มากมายเลยครับ
ค่ะ นั่นก็คือการเป็นเรือพระที่นั่งขององค์รัชกาลที่ แปด และรัชกาลที่ เก้า รวมถึงเคยร่วมสงครามเอเชียบุรพาด้วยค่ะ เราขึ้นไปชมข้างในเรือกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ลง จมมันลงทะเล จมลงทะเลเมื่อธงราชนาวีของเรายังมี อยู่จะเชิดชูชาวไทยไม่ให้น้อยหน้า หนึ่งพันห้าร้อยไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้า ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่กี่ตันต้องสู้กัน ฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้มายืนกันอยู่ที่หน้าป้อมพระจุลจอมเกล้าแล้วค่ะ เราไปเดินดูสภาพข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
ฟาดฟันให้รู้ไม่ปล่อยให้ฝ่ายศัตรูล้ำอธิปไตย
จะเห็นได้ชัดนะคะว่าตลอดสองข้างทางนี้จะเต็มไปด้วยอุโมงค์มากมายค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเลยค่ะ
และนี่นะครับ นี่ก็คือปืนเสือหมอบหรือปืนใหญ่อาร์มสตรองครับ ที่ใช้ต่อวิกฤตการณ์รสองร้อยสิบสองครับ เป็นปืนใหญ่รุ่นแรกที่มีการบรรจุกระสุนไว้ตรงท้ายปืนครับ
ที่สำคัญนะคะ ปืนเสือหมอบเนี่ยได้ถูกนำมาไว้ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าถึงเจ็ดกระบอกด้วยกันค่ะ เราไปดูลูกกระสุนกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือลูกกระสุนของปืนเสือหมอบที่ได้เห็นเมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยมีการใช้ลูกกระสุนที่ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ในเมื่อเราเที่ยวชมเรื่องปืนเสือหมอบกันเรียบร้อยแล้ว เราไปดูข้างนอกกันเลยดีกว่าค่ะ
และแล้วนะครับเราก็ได้มาถึงห้องนิทรรศการป้อมพระจุลจอมเกล้าครับ
เราไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือส่วนกลางของห้องโถงนิทรรศการค่ะ เราไปชมนิทรรศการภายในกันเลยดีกว่าค่ะ แผนที่ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือแผนที่ราชอาณาเขตสยามในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ค่ะและเหตุการณ์ที่นำไปสู่ยุทธการปากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็เนื่องมาจาก ในครั้งนั้นค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะปราบปรามดินแดนลาวและในเวลาเดียวกันฝรั่งเศสก็ปราบปรามพวกฮ้อค่ะและถือโอกาสส่งกองกำลังเข้ามาในหัวเมืองลาวและอ้างว่าการตีพวกฮ้อค่ะทำให้เกิดปัญหาดินแดนที่คาบเกี่ยวกัน
ที่โดนยึดไปก็มีลาว ด้านในแม่น้ำโขงเสร็จแล้วก็ เห็นใน
ระหว่างราชอาณาจักรสยามและฝรั่งเศสจึงทวีความรุนแรงจนกลายเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า
เห็นถึงใน เดี๋ยวกูกูให้ดูก่อน
ยุทธการปากแม่น้ำหรือเหตุการณ์รศร้อยสิบสองค่ะ
ช่วงวิกฤตการณ์การยุทธนะครับ ก็คือช่วงที่ฝรั่งเศสได้เข้ามาบุกไทย และไทยก็ได้หาทางรับมือกับฝรั่งเศสครับ ภาพด้านหลังนี้ก็คือบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตการณ์รศร้อยสิบสองครับ และนี่ก็คือภาพจำลองของป้อมพระจุลครับ
ค่ะและที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือเรือรบของฝั่งไทยค่ะสำหรับเรือลำแรกนะคะ ก็คือเรือ หลวงทูลกระหม่อมค่ะ ไปเรือลำที่สองนะคะ เป็นเรือของเรือนฤเบศรบุตรีค่ะ เรือที่สามนะคะมีชื่อว่าเรือมุรทาวสิทธิสวัสดิ์ค่ะ ส่วนเรือลำที่สี่นะคะ เรือมกุราชกุมารค่ะ เรือลำสุดท้ายของฝั่งไทยค่ะ เรือหานหักศัตรู
มาต่อกันที่เรือของฝ่ายฝรั่งเศสครับ เรือลำแรกครับ เรือเยเบเซครับ คือเรือฝ่ายน้ำนอกของฝรั่งเศสครับ เรือที่สองครับ คือเรือโคแมทครับ เรือที่สามคือเรือแอนโคสตังครับ
ค่ะ ภายหลังการรบนะคะ ผลกระทบก็คือทหารฝรั่งเศสค่ะ มีคนตายสามคนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บสามคน ส่วนฝั่งไทยเราค่ะ ทหารไทยเนี่ยเสียชีวิตถึงแปดคน แล้วก็บาดเจ็บสี่สิบ รวมถึงสูญหายไปอีกหนึ่งคนค่ะ
ลาวนะครับ แม่น้ำโขงส่วนในนะครับ แล้วสีโสพลกับพัตตะบองครับ นี่คือส่วนที่ไทยได้เสียให้กับฝรั่งเศสครับ
ค่ะและแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เที่ยวชมป้อมพระจุลกันอย่างจุใจแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาแล้วจริงไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลา เพราะฉะนั้นวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในตายกันไม่ตะวัน วิญญาณเราทหารต้องกล้าศัตรู แม้ผู้ใดไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่นสู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ให้ใคร ลบหลู่เกียรติศักดิ์นักรบไทยต้องให้เชิดชูเป็นตายก็สู้ สิ้นลมหายใจ ข้าขอปฏิญาณสาบานตนหากภัยมาผจญพีชีพภัยเลือดเนื้อทุกทุกอย่างเพื่อเอกราชของไทยขอให้ชาติไทยยงยืน พวกเราชายชาวชาวไทยชาติต้องอาชนะรบรา ในตายในตายวันไม่ระวันเราทหารต้องกล้าศัตรู แม้ผู้ใดไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่นสู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ให้ใคร ลบหลู่เกียรติศักดิ์นักรบไทยต้องให้เชิดชูเป็นตายก็สู้ สิ้นลมหายใจ หากขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาผจญที่ชีพภัยเลือดเนื้อทุกทุกอย่างเพื่อเอกราชของไทยขอให้ชาติไทยยงยืน